Everest Wildtrak รุ่นท็อปค่ะ ขับเคลื่อนสี่ล้อราคาตัวรถยังไม่รวมแต่งอยู่ที่ หนึ่งล้านเก้าแสนสองหมื่นสองพัน บาทค่ะ คันนี้ยังไม่รวมตกแต่งนะคะ แต่งชุดแต่งVictorรอบคัน ใส่ล้อแม็กขนาด ยี่สิบ นิ้ว จัดเบรกหล่อๆเท่ๆนะคะ ของ Brembo Panamera นะคะ ยาง เอ ที All Terrain ค่ะ คันนี้ wrap สีเป็นเทา Raptor ทั้งคันเลยนะ เครื่องยนต์เป็น สองจุดศูนย์ ลิตรค่ะ เกียร์ออโต้ สิบ สปีดค่ะ เป็นเครื่องยนต์ Bi-Turbo แรงม้าอยู่ที่ สองร้อยสิบ แรงม้า แรงบิดอยู่ที่ ห้าร้อย นิวตันเมตรค่ะ คันนี้เสริมหล่ออะไรกันไปบ้าง ตามมาดูกันเลยค่ะ เริ่มจากด้านหน้าตัวรถก่อนเลยนะคะ ด้านหน้านะคะ ก็เปลี่ยนกระจังหล่อๆเท่ๆแบบนี้นะคะ เป็นกระจังหน้า Raptor วี หก นะคะ ลูกค้าสามารถจะเลือกไฟได้นะ มีสีส้มและก็สีขาวค่ะ ใส่ครอบไฟหน้านะคะ เป็นสีดำเงาให้หล่อๆเท่ๆแบบนี้เลย ไฟหน้าเป็นไฟแบบ Matrix แอล อี ดี นะคะ ลดแสงแยงตาให้อัตโนมัติด้วยนะคะ แล้วก็เพิ่มลดความสว่างนะคะ ให้ออโต้ด้วยนะ สเกิร์ตด้านหน้าเป็นสเกิร์ตVictorนะคะ ตัวนี้ก็จะมีคำว่า Victor ใหญ่ๆข้างล่างนะทำเป็นสีเทานะคะ Raptor แล้วก็ตัดสีดำนะหล่อมากๆเลย มาพร้อมกับเซ็ตคิ้วล้อนะคะ ชุดVictorนะคะ คันนี้ก็ใส่ไซส์ สาม นิ้วครึ่งนะคะ เป็นทรงหยักล้อแม็กหล่อมากๆเลยทุกคนนะคะ ล้อแม็กขนาด ยี่สิบ นิ้วค่ะ ตัวนี้นะคะก้านเป็นเหมือนตัว Y เนาะ ยาง Toyo Open Country นะคะ สเปคยางตัวนี้เป็นยาง เอ ที All Terrain นะ ขับดีขับนุ่มนะคะ แล้วก็ใส่สเปค สองหกห้า ห้าสิบห้า อาร์ ยี่สิบ นะคะ คันนี้พิเศษมากๆเลยนะ ลูกค้าแบบจัดเบรกนะ ให้นุ่มขึ้นนะคะ ใส่เบรกจานหน้านะคะ เป็น ยี่สิบ แซด นะคะ สี่หนึ่งศูนย์ หก pot แล้วก็ใส่ปั๊มเบรกสีส้มหล่อๆแบบนี้นะ เลือกสีได้นะคะ ส่วนโช้คนะคะ หรือว่าปีกนกเนี่ยใช้ของเดิมทั้งหมดเลยนะคะ ก็ขับดีขับนุ่มค่ะสเปคนี้เนาะสำหรับรถคันนี้ก็จะมีเทคโนโลยีช่วยเหลือการขับขี่นะคะ เยอะเลยนะคะ มีเรดาร์เซ็นเซอร์นะคะ ให้รอบคันกล้องรอบคัน สามร้อยหกสิบ องศา มี blind spot นะคะ เตือนรถมุมอับสายตาที่ตัวกระจกด้วยนะคะ แล้วก็สีที่เห็นนะคะทั้งคันเนี่ยเป็นสีเทา Raptor นะคะ สีนี้คือสีที่เรา wrap สติกเกอร์นั่นเอง ตัวรถเดิมๆของเขานะคะ จะเป็นสีดำนะคะทุกคน เป็นสีดำนะคะ แล้วก็ใส่เบ้ารองมือจับนะคะ เป็นสีดำ แล้วก็ราวหลังคานะคะ ก็ทำเป็นสีดำเงาด้วยเนาะทุกคน หล่อมากๆเลยนะคะ บันไดข้างนะคะ ก็มีกันตกกันลื่นมาให้นะคะ แล้วก็มาพร้อมกับงานอลูมิเนียมด้วยนะคะ เบรกด้านหน้า หก pot หลัง สี่ pot นะคะ หล่อๆเท่ๆแบบนี้เลย จานด้านหน้า สี่หนึ่งศูนย์ หลัง สี่ร้อย นะคะ มาดูด้านท้ายของตัวรถกันบ้างนะคะ สปอยเลอร์อันนี้แต่งเพิ่มนะคะ เป็นชุดงานVictorนะคะ ก็ wrap สีตัวสปอยเลอร์ให้ด้วย ด้านหลังใส่ครอบไฟท้ายนะคะ เป็นสีดำเงาแบบนี้นะคะ กล้องมีให้ สามร้อยหกสิบ องศารอบคันเลยนะคะ แล้วก็สเกิร์ตท้ายค่ะ อันนี้ลูกค้าใส่นะคะ สเกิร์ตVictorค่ะ เป็นท่อทรงสี่เหลี่ยมข้าวหลามตัดแบบนี้นะคะ หล่อและเท่มากๆเลยนะคะ กับรถ Wildtrak ขับเคลื่อนสี่ล้อคันนี้นะคะ ใครสนใจอยากได้รถแต่งหล่อๆเท่ๆแบบนี้ต้องมาที่ฟอร์ดพระนครเกษตรนวมินทร์นะคะ โชว์รูมยอดขายอันดับหนึ่งของประเทศค่ะ สามารถโทรมาหาส้มจี๊ดได้เลยนะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สอง สอง ห้า เก้า สาม สี่ หก ส้มจี๊ดฟอร์ดพระนครเกษตรนวมินทร์โชว์รูมยอดขายอันดับหนึ่งโทรมาคุยกันได้นะคะ วันนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องส้มจี๊ดหน่อยนะคะ วันนี้ลาไปก่อนนะคะทุกคน บ๊ายบายค่ะ